แต่ว่าบ่พอดอก ตอนลึงแล้วว่าถึกด่า
รถไถเขาเอามานำอยู่
เอามานำอยู่วะ
ผมยังบ่ทันเอามาแล้วท่านเขามาผมก็
เอาเขาก็บ่เอามาแล้วเนาะ ก็บอกว่าให้เจ้าเอาอัน เจ้าเป็นผู้ขับเจ้าเอาฮิปโปไว้ทั้งข้าง ให้มันเห็นดังหึ่งหึ่งขึ้นจักหน่อย ทะเลทะเลทะเล คือบ่มาสั่น รถไถมา นั่นมันก็มาอยู่นั่นนะ ลืมแล้วบ่ เอามา คนทางโลกส่วนมากเขาสิยกย่อง ยกย่อปอปันสรรเสริญ ว่าคนที่ประกอบความสำเร็จอาชีพการงานและก็รวย ว่าเป็นผู้มีปัญญา อ่านี่คือคนทางโลกเขาสิยกเอากันแบบนั้น อ่าประกอบอาชีพการงานรวย ได้มาแบบใดก็สร้างมองหันว่าเป็นจุดสำคัญ อ่า แต่ว่ากลับสร้างความเดือดร้อนในภายหลังให้กับตนเองและผู้อื่นพร้อมที่ไหนใดมันก็บ่ไปใส่ดอกมันมาหาเจ้าของเองคือเก่านั่นแหละ แต่คนทางธรรม โดยปัญญา เออคือ เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของบ่เที่ยงเป็นของเป็นอนัตตา โดยปัญญาทางธรรมแล้วเนี่ยคือว่าบ่มีบ่เป็นบ่เอา สละเบิดทุกอย่าง เออบ่ได้อยากเป็นหยังจักอย่างบ่เอาบ่เป็น สงบเย็น แต่ว่าสร้างประโยชน์ให้กับบุคคลในโลกได้มากที่สุดอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งๆที่บ่เอาบ่มีแล้วก็บ่เป็น แต่เกิดความสงบเย็นสร้างประโยชน์คำว่าประโยชน์นี่คือ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเด้ ตลอดทั้งคนและสัตว์พร้อมเนี่ย นี่แหละคือทางธรรม นี่ปัญญาทางธรรม คือเห็นความบ่จีรังยั่งยืนของโลกนั่นเอง <coughs> ปัญญาทางโลกคนทางโลกมันสิยกย่องกัน ประสบความสำเร็จโดยอาชีพการงานเนาะ โดยรวยสรุปลงหม่องรวย แต่ว่าสิได้มาแบบใดก็สร้าง คนสิบ่เห็น เบื้องหลังภูมิหลังความเป็นจริงที่มันออก หรือว่าที่มันสั่งสม เฮ็ดจังใดก็สร้างแม่นสิเจ้าสิถูกยกย่องสรรเสริญเพียงใดก็ตามว่าเจ้ารวย นะ แต่ในความทรงจำของเจ้าเจ้าก็จำได้คือเก่านั่นแหละโลก สอนให้จำ บ่มีลืมก็แล้วกัน แต่ว่าธรรมสอนให้ลืมละออกให้เบิด ต่างหาก จังจะบ่ได้กลับมารับ ผลของการกระทำในโลกคือเก่า เออนั่นแหละหลายคน ที่ว่าอวดอ้างว่าเจ้าของเป็นเศรษฐีอวดอ้างว่าเจ้าของสำเร็จการงาน เออว่าได้เป็นนั่นได้เป็นนี่แล้วก็เย่อหยิ่งดูถูกผู้อื่นหนึ่ง เออหรือคนสำเร็จว่าเจ้าของรวยแล้วก็เว้าข่มเหงผู้อื่นนี่ นี่ก็อันหนึ่ง เออบางคนว่าท่านทำการทำงานอาศัยตัวเองพันใดซ้ำแบมือขอเงินพ่อแม่ไปเรียนจบมาปริญญา หรือจบม.ใดก็แล้วแต่ มักดูถูกผู้อื่นเด้ นั่นแหละ อย่าลืมเด้อว่าโลกมันสอนให้จำจำหยัง เขาก็จำได้นาว่ามึงเคยดูถูกเขาเขาก็จำได้นาตัวเองก็ยังจำได้คือกัน เออตัวเองก็ว่าเคยเป็นนั่นนั่นนี่ <coughs> แต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าของเป็นคนมีปัญญาเป็นเจ้าของมีความสำเร็จเด้ เออความรู้ แม่นสิได้มาโดยใบปริญญารับรอง ทางโลกเขายกย่องว่าจบปริญญา เออก็สร้าง แต่ความรวยแม่นคนทั้งโลก สิยกย่องว่าเจ้าเป็นผู้มีปัญญาประสบความสำเร็จเพียงใดก็ตาม แต่ว่า คำว่าลืมนั่นมันบ่ลืมก็แล้วกันใน จิตใจของบุคคลผู้นั้นมันสั่งสมไว้อยู่จังซั่นตลอด นี่แหละมันจึงกลับมาทำลายและทำลายตัวเองนะกลับมาทำลายตัวเองเด้อ เออมันบ่หนีไปไสนา นั่นแหละเฮามองลึกซึ้งเข้าไปถึงการไกล ปัญญาโดยธรรม จึงมีความสำคัญและมี ที่เหตุให้ปัญญาโดยธรรมนี่บ่กลับมาทำลายทำลายตัวเองเมื่อภายหลังเด้แต่ว่าปัญญาโลกสิกลับมาทำลายทำลาย ตัวเองเมื่อภายหลังทั้งเบิดนั่นแหละแต่คนบ่เห็นอนิจจังทุกสำเร็จทางอาชีพการงาน ประสบความสำเร็จโดยว่าเจ้าของรวยนะแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มันถูกบันทึกไว้แล้ว บันทึกไว้ในใจเจ้าของ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นเด้ ยึดมั่นถือมั่นไว้เย่อหยิ่งไว้นั่นนี่ไว้นั่นแหละ คนจึงเห็นว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายนี่มีค่าแปดบางรู้มันมีเท่าใด เออเราก็บ่แม่นแค่นั้น สองพันคูณแปดเปรตอีกสิบสองชนิด แล้วก็เป็นไปตามที่ตัวเองจดจำไว้นั่นแหละเออ บ่มีใครอยากจดจำแต่ว่ามันจำเอง นี่แหละโลกสอนให้จำเปรตอีกสิบสองชนิด ก็จะเลี่ยงลำดับขึ้นมาเป็นชนิดสุดท้ายแต่มาค่อยรับส่วนบุญกับพ่อแห้งเออหรือบางที่ บ่มีนั่นนี่ ไปเป็นเดรัจฉานอีกอย่าลืมเดรัจฉานมีจักชนิดอีก ได้เป็นทุกชนิดเด้บ่แม่นธรรมดาเด้เป็นไปเบิดทุกชนิดอีก กว่าสิขึ้นมาเป็นคนใด แหละจึงบอกว่าโลกสอนให้จำธรรมสอนให้ลืม มันบ่มีผู้ใดอยากจำดอกมันมีแต่ว่ากูนี่เก่งกว่าหมู่ดีกว่าหมู่ เลิศกว่าหมู่ จึงบอกว่าคนที่ สละตัวเองหรือปัญญาโดยธรรมนี่คือ บ่สำเร็จบ่เป็น แต่ว่าสงบเย็นสร้างประโยชน์ให้แก่โลกได้มหาศาล ทั้งๆที่บ่มีความหวังว่าในความอยากได้อยากเป็นหยังแต่กลับสร้างประโยชน์ได้ยิ่งกว่าคน ที่เข้าใจว่าตัวเองรวย เออเท่าไรแสนล้านก็ช่างเถอะ ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นเครื่องนำขาตัวเองทั้งนั้นแหละ นะอย่าอวดอย่าอ้างคำว่ารวยอย่างสันจังซี่เพราะว่าสมบัติของเจ้าบ่ได้มีประโยชน์อีหยังเลยเออเจ้าก็กินตายในขณะ มีชีวิตแค่ศาสตร์เดียว แต่ว่านอกนั้นแล้วเจ้าสิลงไปใหม่ในมหาเวจีพุ่นละ กินตายในศาสตร์เดียวนั่นน่ะมันสิเก่งคำใดวะเออนี่คือความยาวนานที่คนบ่เข้าใจอีกนี่ละเอิ้นว่าอวิชชากับแมน อวิชชาความบ่รู้ แต่ถ้าเฮามาได้ฝึกหัดศึกษาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าหรอกมันสิค่อยๆกระจ่างแจ้งเองดอก มันบ่ได้คิดยากดอกนะ คือเฮาไปลักของคนบ่หาแต่ลักแนวใหญ่ดอก เออลักของคนในบ้านเดียวกันลักเกิบลักรองเท้าลักเกิบ เห็นว่าไปสมมุติว่าไปงานบุญงานบวชเขาก็แล้วแต่นี่ไปเห็นเขาเกิบงามๆอุ้ยของอีนั่นกูเอาก็น่า เออก็เอาไปรีไปลักใส่อยู่ในเฮือนเจ้าของนั่นแหละ เออที่ใส่ออกมาทางนอกในจังน้อยปั๊บ เออคนที่เป็นพี่น้องเกิบย่างมาจักเขาสิมาหยัง เออ เพีย เล่าร้อนกระวนกระวายแล้วนี่เห็นว่ามันกลับขึ้นมาทำลายในภายหลัง เออเพราะว่าหยังเจ้าของจำไว้เองจดไว้เองจำไว้เอง เดือดร้อนเอง นั่นแหละจักเขาสิมาหยังพี่น้องเกิบอันนั้นนะขนาดนั้นแหละนี่คือความจริงที่มันมีอยู่ในแต่ละคนแต่ละคนถ้าเข้าใจ แล้วก็ เห็นความรู้แจ้งเป็นจริงตามความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงของเจ้าของมันแม่นหรือว่าแม่นก็คิดเบิ่งเอาตัว มันบ่ลืมเด้เออขนาดบ่แม่นเจ้าของเกิบยิ่งเจ้าของเกิบมากับตำรวจนี่จะเขาเป็นหมู่กันมาทางใด เออ หมู่ละเกิบหมู่มันก็ยังตกใจเด้ว่าธรรมดาเด้ อุ้ยตายแล้วคงจักได้จังใดวะว่าน่ะ แล้วมันสิคิดหาคำโกหกไว้หรอ หาคำตัวไว้อีกแล้วเดี๋ยวนี้บ่น่ะผิดซ้ำผิดซ้อนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันบ่ไปใส่หน้ามันจดจำไว้ในเจ้าของเนี่ยโลกสอนให้จำธรรมสอนให้ลืม ธรรมนี่คือเบาจากยาง ธรรมะนั่นน่ะ <coughs> ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์เมื่อรู้ความจริงของชีวิตทุกสรรพสัตว์แล้ว <coughs> เอออวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารรู้ บัดนี้การละอวิชชาหรือการรู้เท่าทันความยินดีพอใจ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความดับความบ่กลับมาเกิดอีกนี่เนี่ยสองอย่างปัญญาในโลก นะมีสองอย่างนี่ บัดนี้ถ้าเฮามันถึงที่สุดแล้วเป็นหนึ่งได้แล้วเออโลกนี่เป็นคู่เด้ ธรรมเป็นคู่แต่ว่าผู้เหนือธรรมขึ้นไปไม่มีคู่ ต้องไปเดียวต้องไปหนึ่งต้องเป็นหนึ่งเป็นเอกะนามจริงหนึ่งบ่มีสองมีนิพพานนั่นแหละแล้วก็ต้องไปผู้เดียวอีกเป็นหนึ่งบ่มีสองอีก เออเป็นจังซั่น จังเฮาสิมาว่า คิดคำนวณพะวึงพะวงพะวังอันนั้นอันนี้ผู้นั้นเป็นจังซั่นอยากให้ผู้นั้นเป็นแบบนั้นเริ่มจากครอบครัวเจ้าของก่อนนี่ อยากให้พ่อแม่เป็นแบบนั้น กับเจ้าของเองเด้บ่แม่นแนวอื่นเด้เอออยากให้พี่น้อง พวกเอื้อยพวกน้องเป็นแบบนั้นอยากให้ญาติเป็นแบบนั้นปู่ย่าตายายเป็นแบบนั้น เอออยากให้คนในวงตระกูลเจ้าของทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เป็นแบบนั้นไล่ขึ้นไปที่บัดนี้ เอออยากให้พ่อผู้อื่นเป็นแบบนั้นอยากให้ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้านเป็นแบบนั้นอยากให้กำนันเป็นแบบนั้นเบิ่งดูมันไล่ไป ไล่ขึ้นไปดูบัดนี้อยากให้โรงพักสถานีตำรวจเป็นแบบนั้นผู้ว่าเป็นแบบนั้นนายอำเภอเป็นแบบนั้นไล่ขึ้นไปสุดประเทศ อยากอยากให้พระเจ้าแผ่นดินเฮ็ดแบบนั้นพู้นน่ะ อยากให้โลกนี้เป็นแบบนั้นอยากให้ประเทศนั้นเป็นแบบนั้นโลกนี้เป็นแบบนั้นเออจนสุดขึ้นรอบโลกล่ะก็ไล่จากโลกลงมาเบิ่งดูมันลงมาจากมันออกมาจากไส จากรอบโลกนี่จากจักรวาลนี่ หมุนเข้ามาในโลกทอกำปั้นนี่ไหลเข้ามาสู่ในใจของเจ้าของมันเกิดจากไส เกิดจากใจเจ้าของเองเด้บ่ได้เกิดจากผู้อื่นเลย เออ สุขหรือทุกข์ล้วนแล้วถ้าเป็นความยึดแต่บ่มีผู้ใดทำให้ไผ เจ้าของสร้างเองเข้าใจว่าล่ะเจ้าของเป็นผู้ก่อมันเองเด้สร้างมันเองเออสร้างมันขึ้นมาแล้ว มันบ่สูญหายไปไหน นี่แหละจึงบอกว่าโลกมันสอนให้จำ ความต่างๆพวกเจ้าได้รับผลของมันเบิดแต่ว่าธรรมสอนให้ลืมละ ละออก แล้วเทียบเบิ่งเอาเด้อ แต่ละคนนั่นน่ะผู้เพิ่นเข้าถึงธรรมแล้วบรรลุแล้วกับสร้างประโยชน์โลกสร้างประโยชน์โลกแบบบ่ได้มีความหวังว่าไผสิมาย่องว่าสิได้รับโล่รางวัลหยังนี่แหม เออกับสร้างได้ดีก็คนทั่วๆไปที่ว่ารวยๆแหม เออเขารวยเป็นล้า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 นก็ยังมีเด้เออแต่ว่า กับสมบัติทั้งหลายของเขาแล้วบ่มีประโยชน์ เข้าใจว่าล่ะบ่มีประโยชน์ <coughs> คนเฮาเคารพนับถือกันจากสมบัติก็มี รวยเยอะยานที่จริงบ่ได้แม่นความเคารพนับถือ อันออกจากหัวใจเด้ เคารพนับถือจากตำแหน่งการงานก็มี แต่ว่าแม่นความเคารพนับถือโดยความบริสุทธิ์ใจนี่มันต่างกันบ่ล่ะ แต่ความเคารพนับถือโดยความบริสุทธิ์ใจมีมาเท่าใดพันปีแล้วคือพระพุทธเจ้าเฮานี่เนี่ย กราบไหว้โดยสนิทใจแล้วก็กราบไหว้โดยบ่ได้หยังอีกต่างหากแต่ว่ากราบไหว้ เรียบลงในหัวใจนี่มันธรรมดาเด้ นี่คือสิ่งที่เฮ็ดให้คนระลึกนึกถึงกันมากที่สุดคือตัวนี้ ระลึกถึงคุณงามความดีต่างหากนั่นแหละเพิ่นมีประโยชน์ขนาดใด เออคนผู้นี้บ่ได้เคยสูญหายไปเลย และธรรมนี่ก็บ่เคยสูญหายออกไปจากโลกคือกัน ความจริงทั้งสองด้านโลกสอนให้จำธรรมสอนให้ลืมจักบ่ล่ะเออ นั่นแหละแต่แต่ละคนน่ะ พวกเจ้าเฮ็ดหยังไว้ก็สร้างมันอยู่ในใจพวกเจ้าคือเก่ามันบ่หายไปไหนดอกนา นะว่าเฮาต้องละเฮาต้องเว้นออกเออบ่ปรารถนาสิ่งใดอีกในการกระทำใดๆทั้งปวงไง เบิ่งตัวอย่างบ่อึดดอกตัวอย่างก็ดีไล่มาแต่พุทธเจ้าพระโมคคัลลาวสาหรือพระกัสสปะมีแต่ผู้มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีเบิดเด่นนะ เออพระกัสสปะ สมบัติทั้งสองผัวเมียพระนางภัตตกาปรณีกับพระกัสสปะเออสมบัติระหว่างสองคนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบโกฏโกฏหนึ่งมีสิบล้าน เออของพระโมคคัลลาภาษาลีบุตรนะผู้ละแปดสิบโกฏโกฏหนึ่งมีสิบล้านไล่เบิ่งดูสละออกสละออก เออพระมหากัปปินะพระนางอ โนมา ยังละลืมละจังซี่ไหลมาไหลมาแต่ว่ากับสละออกนะเพื่อโลก หลายๆคนที่ว่าผมบ่เอาหยังแล้วผมสละออกแล้วอย่าอย่าลืมอันนึงเด้อสิบอกให้ ว่าเจ้าของนั่นสละแล้วบ่เอาหยังแล้ว สละสมบัตินั่นสละให้ไผ สละให้ญาติ ตัวตนคือเก่าเข้าใจว่าล่ะ มันบ่คือสละให้เป็นของสาธารณะเด้ นั่นน่ะบ่มีตัวตนเข้าใจว่าล่ะสาธารณะ โรงเรียนบ่ สละเฮ็ดโรงเรียนกันนะสละเฮ็ดวัดกันนะสละเฮ็ดถนนกันนะนี่เรียกว่าสาธารณะนี่จังเป็นการสละแท้ เออแต่ว่าความสละหยังสละหยังสละให้ญาติ เออ บ่ได้เว้าเรื่อง ผู้มีลูกมีเมียเออนั่นเป็นธรรมดา สละให้ลูกให้เมียเออเป็นธรรมดาเพราะว่ามันมีสิ่งเหล่านั้นแล้วสมควรแบบใดบ่สมควรแบบใดแต่ว่าคนที่บ่มีลูกมีเมียมีผัวเนี่ย เออแต่ว่าสละแล้วสละให้ไผสละให้ญาติ เข้าใจบ่ล่ะ เออมันยังเป็นตัวตน น่าผู้ได้คิดออกคือมันว่าบ่เอาอย่าลืมนั่นแหละอัตตามันมีอยู่ เออแต่ว่าก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งเพื่อสิมาละอัตตาข้างในอีกทีหนึ่ง เนี่ยเพื่อสิมาละ ความจริงข้างในอีกทีหนึ่งมันจะเป็นทอดๆของมันอยู่ แต่ว่าอย่าลืมว่าอัน มีมีหลายคนอยู่มาคุยให้เราฟัง สละแล้วสละให้ไผสละให้ญาติ อันนั้นให้น้องแล้วนั่นให้หลานแล้ว นะอันนั้นให้ลุงแล้วอันนี้ให้ผู้นี้เนี่ยเออนั่นแหละก็สละให้ในคำว่า อัตตาคือเก่านั่นแหละเป็นตัวตนคือเก่านั่นแหละ แต่ว่าเออสละให้โรงเรียนแล้วเฮานี่สาธุในใจเลยเข้าใจบ่ล่ะ เออโรงเรียนแล้วเฮ็ดวัดแล้วสร้างถนนแล้วหรือว่านำเงินทั้งหลายมาสร้างศาลาสร้างนั่นสร้างนี่ก็แล้วแต่อันเป็นสาธารณะตัวนี้เฮาโมทนานำอยู่แล้วนะแต่สละให้ญาติแล้วเนี่ยบ่มันจะไปติดน้ำเขาเข้าใจบ่ล่ะละเอียดขนาดนั้นเด้ จังซั่น นี่แหละเรื่องเรื่องของคำว่าโลกสอนให้จำธรรมสอนให้ลืม เออ เข้าใจว่าตาสิน บ่เข้าใจก็สร้างได้ก็ด่าซุมื้อปานนี้จะว่าหยาบหนาเหรอ <laughs> เนาะ เออบัดนี้เมียก็เอาไปสะใจได้ถ้าว่าถึกด่า <laughs> ยิ้มเอ้ยอีห่ามึง <laughs> เอาพอละ